ครับเราก็มาดูส่วนที่ สอง ของ PAN-Gate กันนะครับ ในบทที่ สอง เนี่ยนะครับ เราก็จะพูดถึงตัวหลักการทำงานของมันแล้วก็ตัว descriptor เนาะนะครับ อันนี้เบื้องต้นสไลด์แรกเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูส่วนประกอบทางฮาร์ดแวร์ของ PAN-Gate ก่อน ซึ่งมันก็คือบอร์ด controller ทั่วๆไปนะครับ ก็มี controller เป็นขนาด สามสิบสอง บิตเนาะ อี เอส พี สามสิบสอง นะนะครับ มีนาฬิกานะครับ อาร์ ที ซี เอาไว้สแตมป์เวลานะครับนะแล้วก็มีตัว SD card นะครับหรือเป็น flash memory เนี่ยที่คอยเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ แน่นอนมันก็มีอุปกรณ์เสริมพวกแบตเตอรี่พวก charger อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งอุปกรณ์หลักของตัว PAN-Gate เนี่ยนะครับเพื่อจะ service นะครับการทำ Data Logging และการเก็บข้อมูลไว้ชั่วคราวก่อนที่จะส่งขึ้นเซิร์ฟเวอร์เนาะนะครับแล้วก็จะต้องประทับเวลาหรือ stamp เวลาเข้าไปนะครับ ว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลณเวลาเท่าไหร่นะครับ มีทั้งแบบว่าเก็บเป็นแบบ period หรือว่าเก็บณตอนจังหวะที่ข้อมูลนั้นเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ตัว state diagram ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวทำงานบอกลักษณะการทำงานอย่างย่อๆของตัว PAN-Gate นะครับเริ่มต้นขึ้นมาก็เข้าสู่ state ไอตัว power on reset นะครับ power on reset เสร็จแล้วก็เข้าสู่ state connect นะครับให้ตัว state connect เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการทดสอบดูว่าตัวของ PAN-Gate เนี่ยเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้มันก็เข้ามาสู่ state check นะครับ state check ก็คือจะตรวจสอบ descriptor ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ descriptor เนี่ยเป็นตัวข้อมูลเซตหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้กำกับการทำงานของตัว PAN-Gate เนาะตรวจสอบดูว่าเอ้ยไอตัว descriptor ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์กับตัว descriptor ที่อยู่ที่มันเองเนี่ยนะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะทำการดึงลงมาใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ state load นะฮะ state load เนี่ยนะครับก็จะทำการโหลดเนาะตัว descriptor ต่างๆเนี่ยจาก เอส ดี card เข้ามาไว้ใน memory เพื่อจะเตรียมใช้งานต่อไปนะครับไอตัวถัดไปในการใช้งานนะครับก็คือ state ที่เราเรียกว่า param param ตัวนี้นะครับก็เอาค่าหนึ่งใน descriptor ที่โหลดขึ้นมาเนี่ยนะครับเอามาตั้งค่ากำหนดพารามิเตอร์ให้ node นะครับ node ตัวอื่นที่อยู่ในระบบนะครับนะถ้ามันมี node ตัวไหนต้องการการตั้งค่าเริ่มต้นตอนเริ่มต้นทำงานก็เซตให้ไปนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ state ที่ทำงานปกตินะครับก็คือ run นะครับ state run เนี่ยก็คือคอยดักเก็บข้อมูลนะครับที่วิ่งอยู่บน canvas ตามที่ descriptor มันบอกว่าเออมันมันจะต้องเก็บข้อมูลตัวไหนบ้างนะครับพอถึงเวลาเก็บข้อมูลไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะ transfer นะครับ transfer ตัวนี้ก็คือส่งข้อมูลไปเก็บบนเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเนาะไปเก็บข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ อพอเก็บข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปเช็คดูว่า เอ้ย มันมีการอัปเดต descriptor ไหมนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็ทำงานต่อไปนะครับ แต่พอมาทำงานได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ มันก็ทำการเช็คระบบนะครับ ซึ่งปกติก็เซตไว้ว่าวันละหนนั่นนะครับนะก็คือการเช็คระบบเสร็จแล้วก็โอเค แล้วก็เริ่มต้นงานใหม่เพื่อเสถียรภาพของระบบเนาะนะครับรีเซ็ตตัวเองใหม่นั่นเองนะอันนี้ตะกี้มีการพูดถึง descriptor นะครับ descriptor เนี่ยมันจะต้องเอามาจากเซิร์ฟเวอร์เนาะเราเอามาเก็บไว้ใน เอส ดี card เพื่อกำหนดกำกับการทำงานของตัว PAN-Gate นะครับไอตัว descriptor เนี่ยนะครับเนาะมันจะบอกมันจะมีอยู่ สาม ลักษณะนะครับแล้วเพื่อจะบอก PAN-Gate ให้ทำการเซตนะครับก็คือนำค่า parameter ให้เซตที่ node ที่ต้องการนะครับเรียกว่าการ setting นั่นเองนะครับ setting ตอนเริ่มต้น สอง คือระบุให้มีการบันทึกนะครับนะก็โอเคจะจับข้อมูลตัวไหน message อะไรมาบันทึกเป็นข้อมูลนะครับ แบบที่ สาม ก็คือแบบตรวจสอบอ่า detection นะครับตรวจสอบระดับข้อมูลว่ามันอยู่ในช่วงหรือเปล่า ซึ่งตัว descriptor ตัวนี้ยังไม่ได้สนับสนุนไว้ในเวอร์ชันนี้ก็จะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอยู่แค่ สอง ตัวนะครับ เป็น descriptor สำหรับ setting แล้วก็เป็น descriptor สำหรับบันทึกข้อมูลนะครับเรามาดูฝั่งเซิร์ฟเวอร์บ้างนะครับไอตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับมันจำเป็นจะต้องยุ่งกับใครบ้างนะครับ เอาดูง่ายๆก่อนนะครับ ยุ่งกับ user ทั่วไปนะครับ user ทั่วไปนี่ก็คือเข้ามาดู dashboard นะครับ dashboard ก็คือดึงข้อมูลจาก database เนี่ยขึ้นมานะครับดึงข้อมูลจาก database ขึ้นมาแสดงผลนะฮะซึ่งตัว descriptor ไม่ได้เกี่ยวข้องกับส่วนนี้นะครับ อีก descriptor ก็จะเกี่ยวข้องจากวิศวกรผู้ดูแลระบบนะครับผู้เช่นระบบเป็นระบบผลิตกระแสไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับ engineer ผู้ดูแลระบบตรงนี้จะเป็นกำหนดเป็นผู้กำหนด descriptor ฝากไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับฝากไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ทีนี้ตัว PAN-Gate นะครับก็จะเป็นที่วิ่งมาขอ descriptor เอาไป config ตัวมันนะครับ แล้วก็ถ้าได้ descriptor แล้วมันก็จะเอาข้อมูลนะครับ ที่ได้จาก node ต่างๆเนี่ยนะครับ ส่งกลับขึ้นมาให้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์ก็จะยุ่งกับ สาม ส่วนนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ยุ่งกับ user เนี่ยมันก็คือเอาไว้ display เฉยๆ ยุ่งกับ engineer ก็คือให้ engineer ฝาก descriptor ไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ยุ่งกับตัว PAN-Gate ก็คือมีทั้งเอา descriptor ลงไป แล้วก็เอาข้อมูลกลับขึ้นมาให้นะครับ ต่อไปตัว PAN-Gate จะรู้ได้ยังไงว่ามันจะวิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่ไหนนะครับคำตอบก็คือมันก็เขียนไว้ใน source code นะครับนะถ้าเราจะต้องการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เราก็มาเปลี่ยน source code ไปซะนะครับ อันนี้ตัว PAN-Gate เนี่ยนะครับ มันก็จะมี member ที่ชื่อ object ที่ชื่อ เอ พี ไอ เนาะนะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลในการ interface กับเซิร์ฟเวอร์เนาะ ข้อมูลของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็จะมี host path แล้วก็ port นะครับ ในตัวอย่างนี้ host ก็คืออยู่ที่ www pandaworker com นะครับ path ก็คือนี่ครับชื่อไฟล์เข้าไป slash gate slash api php นะครับไอตัว เอ พี ไอ interface อยู่ฝั่งนู้นเป็น พี เอช พี ตามตัวอย่างนี้นะครับนะและอีกอันหนึ่งก็คือ port internet port นะครับ port default นะครับ ตอนนี้ก็เป็น port แปดสิบ นะครับ port หมายเลขแปดสิบ ที่เราใช้เว็บเบราว์เซอร์ทั่วไปเนาะ อันนี้มันจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เอาไว้ฝั่งอ่าเป็นข้อมูลในการระบุตัวตนนะครับ ก็คือ session site กับ session นะครับ site ที่หนึ่ง session ที่ หนึ่ง ตามตัวอย่างนี้เนาะนะครับ แล้วก็ key ก็คล้ายๆ password นะครับ ที่จะตัว PAN-Gate วิ่งเข้าไปหานะครับ